โอเคครับ มาดูตัวอย่างของ AI Technologies หรือว่าส่วนที่เป็นแอปพลิเคชันตัวอย่างที่ใช้ AI ในการพัฒนานะครับ เราจะได้มีไอเดียในการที่ว่า เอ๊ะทำไม AI ถึงมีความสำคัญ เราจะได้มีไอเดียว่า AI เนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับ AI สามารถถูกใช้ในเรื่องของ Machine Vision นะครับ หรือในเรื่องของตัว Biometric ในส่วนนี้ตัวอย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นเราล็อกอินเข้ามือถือนะครับ หรือว่าเราล็อกอินเข้าบ้านหรือเข้าส่วนสำนักงานนะครับ แต่ก่อนเราอาจจะใช้บัตร เราอาจจะใช้ username password แต่ตอนนี้เราใช้ fingerprint หรือภาพลายพิมพ์นิ้วมือ ในส่วนนี้คือการถ่ายภาพ เขาจะถ่ายภาพหรือดูภาพในส่วนที่เป็นลายพิมพ์นิ้วมือของเรา แล้วเอาไปเทียบกับสิ่งที่อยู่ในฐานข้อมูล เพราะฉะนั้นในกระบวนการเทียบความเหมือนความต่าง ส่วนที่ระบุอัตลักษณ์เนี่ยครับ เขาจะใช้เทคโนโลยีของ AI นะครับ หรือในส่วนที่ใครเหงาเหงาเล่นกับตัว Siri Siri ตอบโต้เราได้อย่างไร มันไม่ได้random ประโยคขึ้นมาตอบโต้ แต่ Siri จำเป็นจะต้องเข้าใจสิ่งที่เราพูดเข้าไป เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นแค่อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่ไม่มีความสามารถอะไรเลย ถ้าเราตั้งมันไว้เฉยๆ มันก็ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการที่ Siri เข้าใจสิ่งที่เราพูด แล้วรู้จักการตอบสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราถาม นั่นคือสิ่งที่เราต้องใช้ AI ในการพัฒนา ในส่วนของ robot อันนี้ชัดเจนมากหุ่นยนต์นะครับ อาจารย์พูดถึงไปแล้ว ในส่วนของตัว self driving car ตอนนี้ก็มีข่าวมาค่อนข้างเยอะ จะใช้ในกระบวนการ AI แล้วก็พวก computer vision เป็นดวงตานะครับ ติดกล้องมองเห็นวิเคราะห์สิ่งที่อยู่ในภาพ อย่าลืมว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่สามารถมองเห็นได้เหมือนมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนา AI ในการมาสร้างดวงตาและสร้างสมองให้กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เพราะนั้นเราก็จะสร้างตัว self driving car ขึ้นมาในส่วนของ computer vision และส่วนของการตัดสินใจ การให้รถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา การตัดสินใจเรื่องความเร็วของรถ ทุกอย่างใช้ AI ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของตัวอย่างนี้คือ Math Problem Solver เป็นตัวอย่างแอปพลิเคชันที่ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ เราใส่โจทย์เข้าไปนะครับ ตัว AI ที่เราฝึกไว้แล้ว หรือเรา coding ไว้แล้วเนี่ย เราเป็นเด็กคอมเนาะ เราก็จะทำการ programming ได้โค้ดได้ในตัวแอปพลิเคชันนี้ อุปกรณ์นี้จะทำคำตอบของโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ เป็น step by step มาเลย มันจะช่วยยังไง ช่วยในเรื่องการเรียนการสอน ช่วยให้เราสามารถได้เรียนรู้step ของการทำคณิตศาสตร์ ไปจนถึงคำตอบสุดท้าย เพราะฉะนั้นข้อดีของ AI ส่วนหนึ่งนะครับ คือ AI จะมีความคงที่ เราใส่ข้อมูลเดียวกันเข้าไป 100 ครั้ง เราจะได้คำตอบเหมือนกัน 100 คำตอบเดิมนะครับ 100 ครั้ง แต่ถ้าเป็นคนเอาโจทย์เดิมมาให้อาจารย์ทำอาจารย์ทำ100 ครั้ง อาจารย์อาจจะทำผิดไป 20 ครั้ง หรือถามหนึ่งมาถามอาจารย์ อาจารย์อาจจะตอบไม่เหมือนเดิม ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกอย่างอื่น แต่ AI สามารถทำสิ่งนั้นได้คงที่ และไม่มีปัจจัยภายนอกที่จะมากระทบต่อตัว AI ได้ อย่างเช่นเรื่องของความรู้สึก เรื่องของอารมณ์ณขณะนั้น AI จะไม่มีส่วนนั้นมาเกี่ยวข้อง คือความคงที่ของการสรุปผลของ AI ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งที่ใช้ทั้ง AI และเกมเทคโนโลยีในการพัฒนาแอปพลิเคชัน คือการใช้เกมเทคโนโลยีมาช่วยพัฒนาและตอบโจทย์ปัญหาใน non-game context ส่วนนี้คือตัวอย่างแอปพลิเคชันสื่อสารของนักศึกษาอาจารย์ พัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อช่วยการฝึกทักษะการสื่อสารให้กับเด็กออทิสติก เพราะฉะนั้นเบื้องหลังของแอปพลิเคชันคือการพัฒนา AI คือการที่จะทำเกมขึ้นมาแล้วให้เด็กเล่นเกมพร้อมๆไปกับการเรียนรู้การสื่อสาร การบริหารหรือการ เพิ่มทักษะการสื่อสารให้เด็กออทิสติก ส่วนนี้จะเป็นการใช้ AI ใน Digital Game Based Learning หรือ GBL และ AI ในตัว IST หรือ Interactive Storytelling ตัวอย่างเช่น เราอยากจะสอนวิชา Network ให้กับเด็กประถมปลายหรือเด็กมัธยมต้น ถ้าเราไปนั่งสอน Network สอนสมการคณิตศาสตร์ เขาอาจจะไม่สนใจทุกคนนะครับ เราเลยประยุกต์ใช้ในส่วนของ Interactive Storytelling เรา survey ว่าเขาสนใจการ์ตูนเรื่องอะไร สนใจเรื่องราวอะไร เช่นเรื่องความรักของเด็กประถม เรื่องราวเค้ก เรื่องราวงานปาร์ตี้ เราก็มาเปลี่ยนเป็นเรื่องราวเป็น story แล้วแทรก Gamification ในการเอาความรู้ด้าน Network นะครับ ลงไปสู่ story ของตัว Interactive Storytelling ตัวนั้น แล้วก็จะมี AI เป็นส่วนประกอบที่จะทำให้มั่นใจว่าเราสามารถส่งถ่ายข้อมูลความรู้ระหว่างการทำ Interactive ระหว่างผู้ดูผู้เล่นกับตัวเกมได้ใช้ AI นะครับ เกมหลาย ๆ เกมจะ AI จะมากจะน้อยแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ ถ้า RTS เกมเนี่ยใช้เยอะตัว Shooting Game ใช้เยอะ RPG ใช้เยอะนะครับ แต่จะเป็น AI คนละประเภทกัน AI ที่ใช้ใน VR นะครับ คือเป็นการทำโลกจำลองโลกเสมือน Virtual Reality ก็คือการสร้างโลกเสมือนขึ้นมา แต่โลกเสมือนจะเหมือนจริงได้อย่างไร AI คือส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการทำให้ VR เข้าสู่โลกเสมือนแบบจำลองสถานการณ์จริง นะครับ ตัวอย่างที่เราเห็นอยู่ด้านบนนะครับ จะเป็นการฝึกการประกอบปืน ตัวอย่างที่ 2 จะเป็นเรื่องการฝึกทักษะ การฝึกการควบคุมอารมณ์ ของการออกไปภาคสนามสำหรับหน่วยกู้ภัยที่จะไปเจอสถานการณ์อันตรายที่กระทบจิตใจเนี่ยครับเราจำเป็นต้องการฝึกก่อนที่จะเข้าไปเจอสถานการณ์จริง ในตัวข้างล่างจะเป็นการฝึกการออกรบ ฝึกการยิงปืนในสถานการณ์จริง ในพื้นที่จริงนะครับ เราต้องนำ AI ไปจำลองสถานการณ์นั้นมาสู่ในโลกเสมือน ให้ผู้ใช้ได้ฝึกนะครับ เพราะฉะนั้น AI ไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัว AI เป็นเรื่องใกล้ตัวคนไทยทุกคนด้วยซ้ำ AI ในการสร้าง Simulation นะครับในด้านการแพทย์ ตัวอย่างที่เห็นคือการทำ Simulation การฝึกทำฟัน ตัวอย่างนี้นะครับจะเห็นว่าเราไม่ได้ใช้เกมสำหรับ Entertain อย่างเดียวสำหรับความสนุกสนานอย่างเดียว เกมมีประโยชน์มากมาย เป็นการประยุกต์ใช้เกมเทคโนโลยีในการแก้โจทย์ปัญหาที่มีประโยชน์ต่อสังคมนะครับนี่ส่วนหนึ่งในการทำ Simulation การฝึกทำฟัน เพื่อฝึกนักศึกษาทันตแพทย์ในการทำทันตกรรม ก่อนที่จะลงไปสู่การทำจริงกับตัวคน AI ในส่วนของ Computer Vision ตัวอย่างแรกที่เห็นนะครับจะเป็นตัวเกมนะครับที่จะพัฒนาขึ้นมาเพื่อฝึกการเคลื่อนไหว ในการทำ rehab หรือการทำฟื้นฟูกายภาพให้กับเด็กที่พิการทางสมองที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้แบบเรานะครับ เพราะฉะนั้นเด็กเหล่านั้นจะต้องกายภาพตลอดเวลาแทบจะตลอดชีวิตเลยเพื่อ maintain ศักยภาพในการเคลื่อนไหวไว้ เพราะฉะนั้นเราคิดถึงตัวเราเองมันจะน่าเบื่อมากเลย มานั่งยกมือทุกๆวัน เราเปลี่ยนความน่าเบื่อ เปลี่ยนรูปแบบการทำกายภาพเข้าสู่การควบคุมตัว character ในเกม เราจะให้เด็กๆเนี่ยครับที่เขามีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหวแต่ IQ เขายังดีอยู่ เคลื่อนที่แบบการทำกายภาพ แต่การเคลื่อนที่นั้นจะถูกเปลี่ยนไปเป็นการเคลื่อนที่ของตัว character ในเกม เขาก็จะทำกายภาพแบบมีเป้าหมาย และมีความสนุกในการเล่นเกมนะครับ จะมี commercial product ของตัวด้านนี้เยอะมากๆนะครับ ลองไป search ดูได้การทำ rehab โดยการสร้างเกม ก็มี market share ในตลาดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับการทำ serious game ส่วนถัดไปคือการทำ AI ในด้านการแพทย์ ส่วนนี้ก็ market share สูงนะครับ วงเงินที่อยู่ในตลาดด้านนี้สูงมาก ๆ เหมือนกันนะครับ มันจำเป็นต้องใช้ความรู้ทางด้านการแพทย์ ด้าน AI นะครับ แล้วก็ด้านเกมเทคโนโลยีเหมือนกันในหลาย ๆ ส่วน ในการที่จะ segment ในการที่จะ classify โรคหรือวินิจฉัยโรคจากภาพถ่ายนะครับ การใช้เทคโนโลยี AR VR MR นะครับที่เป็นเทคโนโลยีของเกมมาประกอบกับตัว AI เพื่อประยุกต์ใช้ในการทำงานจริงทางด้านการแพทย์ ในตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างของ การทำพวก Auto Chatbot หรือการทำพวก KBS Knowledge Based System หรือ Expert System ในการโต้ตอบกับมนุษย์ อย่างเช่น อุปกรณ์ในการวินิจฉัยโรคให้กับเรา แทนที่ว่าเราปวดหัวเป็นไข้เราจะต้องเดินไปหาหมอที่โรงพยาบาล ไปต่อคิว 8 ชั่วโมง เราถ้ามีอุปกรณ์เหล่านี้ซึ่งเมืองนอกอ่ะมีการพัฒนา KBS เพื่อทำการวินิจฉัยโรคเบื้องต้นมาบ้างแล้ว ก่อนที่เราจะพบแพทย์นะครับ เราสามารถเข้าไปที่ตัวโปรแกรมได้เลย บอกอาการนะครับ เขาก็จะโต้ตอบกับเรา บอกอุณหภูมิ มีที่วัดอุณหภูมิที่วัดความดัน แล้วเขาก็จะสรุปออกมาให้เราว่า เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นอะไร ถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดาด้วยความมั่นใจ 100%เราก็ไม่จำเป็นต้องไปพบแพทย์ด้วยการวินิจฉัยที่มัน ละเอียดขึ้น เราก็อาจจะจบที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้จะเป็นการเรียนรู้ด้วย AI เช่นเดียวกันนะครับ จากต้นถึงตอนนี้เราจะเห็นว่า AI ใช้กับสาขาจำนวนมากที่เป็นตัวการแก้ปัญหาในชีวิตจริงชีวิตประจำวันมาถึงสไลด์นี้จะเป็น AI ที่ใช้ในตัวเกม จากข้างล่างไปสู่ข้างบนจะเห็นเลยนะครับว่าอาจารย์เริ่มตั้งแต่ AI สำหรับ Animation หรือ Physics คือการเคลื่อนที่ของตัว Character ในเกม จะทำอย่างไรให้เขามีการทำ Animation ที่มันสมจริงนะครับ เพราะฉะนั้น AI จะมีบทบาทในส่วนนั้น การทำ movement ก็คือจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง ตัวอย่างเช่น path finding นะครับ A star vector 4 vector field decision making คือการตัดสินใจของตัว character ในเกม รวมไปถึงการทำ group AI หรือตัว strategic planning อย่างเช่นเกมฟุตบอล เกม soccer นะครับ ที่มันมีตัว character ที่ควบคุมด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นลักษณะแบบทีม เพราะฉะนั้น AI ในเกมนะครับ ในเกมที่มัน complex หรือซับซ้อนมาก ๆ มันจะเริ่มตั้งแต่ตัวการทำแอนิเมชันของตัว character เดี่ยว ไปจนถึงการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง การตัดสินใจ ไปจนถึงการทำ strategic planning แบบทีมในตัวเกมนะครับ ถัดมานะครับ อาจารย์จะพูดถึงอีกศาสตร์หนึ่งที่ใกล้เคียงกับ AI เราจะเรียกศาสตร์นั้นว่า cognitive นะครับศาสตร์ของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์คือการสร้างปัญญาขึ้นมานะครับ ประดิษฐ์ปัญญาขึ้นมา ให้สามารถทำงานได้เช่นเดียวกับคน แต่ cognitive computing คือศาสตร์ของการไม่ได้สร้างมาแทนคนครับ แต่เป็นศาสตร์ที่ทำขึ้นมาเพื่อพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือตัวโปรแกรมขึ้นมาเพื่อเพิ่มศักยภาพของมนุษย์ที่มีอยู่แล้วนะครับ เราต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับ AI คือทำขึ้นมาเหมือนมนุษย์เลย เป็นเอามาแก้ปัญหาเอามาทำงานงานใดงานหนึ่งเหมือนมนุษย์ แต่ cognitive คือทำโปรแกรมขึ้นมาเพื่อเพิ่มศักยภาพของมนุษย์ ให้ตัวเองเนี่ยตัวมนุษย์ทำงานนั้นได้ดียิ่งขึ้นไปอีก อันนั้นคือ cognitive ที่แตกต่างจากตัว AI ตัว AI for Game นะครับ อาจารย์ได้เกริ่นตัว structure หลักของ AI for Game ไปแล้ว นะครับ ถามว่า AI for Game มีประโยชน์อะไรนะครับ AI เนี่ยแน่ๆนะครับ เราต้องทำขึ้นมาเพื่อสำหรับตัว non-player characters หรือตัว character ที่ควบคุมโดยเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือตัวมือถือของเราที่คนไม่ได้เล่นนะครับ แล้วมันจะเดินยังไง มันจะคิดยังไง มันจะตอบโต้กับเราอย่างไร มันคือ AI ในการฝังเข้าไปเป็นสมองของมันนะครับ แล้วก็ในส่วนบริบทอื่นๆ อย่างเช่นพวกการทำ simulation ของหิมะตก simulation ของฝน ของการไหลของน้ำ ของการเปลี่ยนกลางวันเป็นกลางคืนในเกมนะครับ เราจะใส่ AI เข้าไป เพื่อทำให้สเกลของเกมอ่ะมันสเกลได้ง่ายขึ้นสเกลให้ใหญ่ง่ายขึ้น แล้วก็เพื่อรองรับตัวการขยายสเกลของตัวโปรแกรมได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น AI เนี่ยใช้เยอะนะครับ อะไรก็ตามที่คนไม่ได้ควบคุมเองนะครับ ไม่ใช่ human player เล่นเองเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้ AI ในการควบคุมนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้มันเป็นธรรมชาติ เพื่อให้มันสนุกนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามกฎของเกมนะครับ ใช้ทำอะไรได้บ้าง ตามที่อาจารย์ได้บอกไป ตั้งแต่ Animation Movement Decision Making ไปถึง Group AI คือ Strategic Planning ของทีมในตัวเกมนะครับวัตถุประสงค์อาจารย์ได้พูดถึงแล้วนะครับ เพื่อความสนุก เพื่อให้ตัว AI ในเกม non-player character กับตัวคนเล่นเนี่ยมีความเท่าเทียมกันในการรับรู้ข้อมูลนะครับ อย่างเช่นเรามองเห็นเกม เรามองเห็นแค่ในหน้าจอ เราจะไม่ปล่อยให้ตัว character ในเกมสามารถรู้ได้มากกว่ามนุษย์ อย่างเช่นรู้ทั้งหมดที่อยู่ในเกม เพราะฉะนั้นเล่นไปยังไงคนก็แพ้นะครับ เพราะเรารู้น้อยกว่าเขาอยู่แล้ว น้อยกว่าตัวคอมอยู่แล้ว สุดท้ายเราก็จะไม่สนุกแล้วก็หยุดการเล่นนะครับ เพราะฉะนั้น AI จะเข้ามาใช้ในส่วนนี้ หรือ AI จะใช้เข้ามาในส่วนของการวาง structure ของการทำ difficulty level ของเกมนะครับ หรือระดับความยากง่ายนะครับ เราทำ framework เดียวของ AI ไว้ เราเปลี่ยนแค่บางตัวเลขนะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนความแม่นยำของการยิงของตัว AI character จากระดับง่ายแม่นยำ 60%ไปเป็นระดับยากแม่นยำ 80%เห็นว่าเราไม่ต้องทำโค้ดขึ้นมาใหม่เลย Copy โค้ดเดิมครับ เปลี่ยนแค่ตัวเลข มันจะทำให้การจัดการเกมง่ายขึ้นนะครับ การเลือก AI มาพัฒนาเกม เราจะไม่เลือก AI ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ เราจะเลือก AI ที่เหมาะสม หมายถึงว่าสามารถตอบโจทย์ของเกมเราได้ และไม่ซับซ้อนจนเกินไป ไม่กิน memory มากเกินไป ไม่กิน resource ทำให้ช้าจนเกินไปนะครับ เกมของเราไม่ได้มีเฉพาะ AI เกมของเรายังมีส่วนของ Art ส่วน Animation ส่วนของ Story เรื่องราวที่เราต้องเล่าในเกมนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้ Resource ทั้งหมดมาอยู่ที่ AI นะครับ เราจะไม่ปล่อยให้เกมเราสามารถเล่นได้ใน iPhone ตัวใหม่เท่านั้น นะครับ เราพยายามที่จะให้ target user หรือลูกค้าของเรามันกว้างที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องเลือก AI ตามความจำเป็นเท่านั้นนะครับ ไม่ซับซ้อนไม่ใช้ resource มาก แต่ตอบโจทย์ของความเป็นเกมตามวัตถุประสงค์ของเราให้ได้นะครับ RTS Game นะครับ ตัวอย่างที่เห็นตัว Shooting Game ที่อยู่ในหน้านี้นะครับ ก็คือใช้ AI นะครับ AI ในการควบคุมการเคลื่อนที่ของตัว non-player character นะครับ โอเคนะครับ เราจบในส่วนของ Introduction to AI เราเข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่า AI คืออะไร AI เป็นอะไรได้บ้าง AI ใช้ในเกมอย่างไรนะครับ